รีวิว vivo X200 Series ว่าที่กล้องมือถือ No 1 ส่งท้ายปีนี้ ใครนะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยถ่ายรูปไม่เป็นถ่ายรูปไม่สวย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าทุกคนมี SmartPhone เครื่องนี้ บอกเลยว่าถ่ายออกมาเหมือนมืออาชีพแน่นอนค่ะ ไอตาได้ลองใช้แล้วนะคะสำหรับ vivo X200 และ vivo X200 Pro นะคะ ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ว่า vivo เนี่ยเขาเด่นเรื่องกล้องมาก แต่วันนี้จะมาลองดูกันค่ะ ว่าเขาเนี่ยมีดีแค่เรื่องกล้องหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน MX ด้วยนะคะ มาพูดถึงดีไซน์ภาพรวมกันก่อนค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวมาตรฐานค่ะ vivo X200 ค่ะทุกคนนี่ บอกเลยว่าสีที่เราได้มาเนี่ยก็คือสี Aura Green นะคะ คือสวยแล้วก็หรูหรามากเลยค่ะ แถมยังมาพร้อมกับความบางแล้วก็เบาค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ เป็นกระจกด้านค่ะทำให้เราสัมผัสไปเนี่ยรอยนิ้วมือจะเกิดได้ยากค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับโมดูลกล้องซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว vivo อยู่แล้วค่ะสำหรับตัวพี่ใหญ่นะคะ vivo X200 Pro นี้ทุกคน สีที่เราได้มาเลยก็จะเป็นสี Midnight Black ค่ะ บอกเลยว่าสีนี้ก็มีความหรูหรา มีความคลาสสิกน่าค้นหา สีนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ ไอตาคิดว่าสีเนี่ยเหมาะสำหรับคุณผู้ชายแน่นอนค่ะ ส่วนตัวโมดูลกล้องเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวน้องนิดนึงค่ะ มาดูในส่วนของหน้าจอค่ะ ครั้งนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น Micro Cross Curve Screen ค่ะ ขอบมุมลดลงทั้ง 4 ด้าน แต่จะต่างกันที่ขนาดนะคะ vivo X200 จะมีขนาด 6.67 นิ้วค่ะ แต่ตัวพี่เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าอยู่ที่ 6.78 นิ้วค่ะ หน้าจอเป็นแบบ AMOLED Refresh Rate 120 Hz ค่ะ รองรับ HDR10 Plus นะคะ Dolby Vision ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 4,500 นิตเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ หน้าจอคือสว่างมากเวลาเอาไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ บอกเลยว่าสู้แสงได้ดีเลยค่ะ ส่วนการใช้งานภายในอาคารนี่คือหายห่วงเลยค่ะ มีเทคโนโลยีป้องกันดวงตาอย่าง Fluence Luminance 2160 Hz PWM Dimming นะคะ ช่วยลดการกระพริบของหน้าจอและอาการเมื่อยของดวงตาค่ะ เข้ามาที่ไฮไลท์สำคัญของเรากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นั่นก็คือการถ่ายภาพนั่นเอง ไม่บอกทุกคนก็รู้นะคะว่า vivo เนี่ยเขาเด่นเรื่องกล้องมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือวิดีโอนะคะ vivo เนี่ย number one จริงๆเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ มาดูที่สเปคกล้องกันก่อนเลยค่ะ vivo X200 นะคะ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ กล้องหลัก 50 เมกะพิกเซลค่ะ เซนเซอร์ Sony IMX 921 Ultra Wide 50 เมกะพิกเซล Telephoto นะคะ 50 เมกะพิกเซล กล้องหน้า 32 เมกะพิกเซลค่ะ ในส่วนของ vivo X200 Pro นะคะ ตัวนี้ก็จะให้กล้องมาทั้งหมด 3 ตัวเช่นกันค่ะ กล้องหลัก 50 เมกะพิกเซล เซนเซอร์ Sony LYT 1818 Ultra Wide 50 เมกะพิกเซล ตัว Pro เนี่ยจะให้ telephoto มาอยู่ที่ 200 เมกะพิกเซลค่ะ กล้องหน้า 32 เมกะพิกเซลค่ะ ในรุ่น X200 Series เนี่ยเขาจะให้มาพร้อมกับเทคโนโลยี vivo Camera Biotic Spectrum นะคะ ช่วยเสริมความแม่นยำด้านสี ช่วยทำให้การถ่ายภาพของเราเนี่ยมีสีสันที่ตรงตามที่ตาเราเห็นค่ะ และเมื่อได้นวัตกรรมการเคลือบเลนส์แบบ Zeiss T-Star Coating นะคะ เข้ามาเสริมเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยได้ภาพที่ใสคมชัด รวมถึงลดการเกิด ghost และ flare อีกด้วยค่ะ ด้วยความที่รอบนี้ตัว vivo X200 Pro นะคะเขามาพร้อมกับกล้อง telephoto 200 เมกะพิกเซล อัปเดตจากรุ่น X100 Pro ที่ให้มาแค่ 50 เมกะพิกเซล ถือว่ารอบนี้นะคะ vivo ได้เสริมส่วนที่ขาดไปจากรุ่นก่อนได้ตรงจุดมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาไปถ่ายภาพคอนเสิร์ตหรือว่าซูมศิลปินดาราใกล้ๆได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ในส่วนของกล้อง Ultra Wide นะคะที่ให้มาเนี่ยมีความกว้างถึง 119 องศาค่ะทำให้เก็บภาพได้กว้างมากเอาไปถ่ายวิวต่างๆ ได้แบบจุใจเลย ในโหมดของการถ่ายภาพต่างๆนะคะ ลูกเล่นของกล้อง vivo เนี่ยให้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Super Landscape Mode นะคะ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพวิวได้สวยมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Portrait Mode ค่ะของทาง vivo เขามีฟิลเตอร์แล้วก็ลูกเล่นการเบลอต่างกันไปตามระยะเลนส์ค่ะ แถมยังปรับรูปแบบของแสงปรับตั้งค่า Beauty ได้อีกต่างหาก ถูกใจสาวๆ แน่นอนเลยค่ะสำหรับโหมด Portrait ของ vivo ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยหรือว่าตอนกลางคืนของตัว vivo X200 Series ก็มีการใช้การประมวลผลภาพนะคะ ที่เราถ่ายเนี่ยโดยจะช่วยลบ noise ส่วนเกิน หรือภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ยทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความคมชัดสีสันสดใส ดูเนียนตายิ่งขึ้นค่ะ มาพูดถึงเรื่องกล้องหน้ากันบ้าง ถ้าเราเนี่ยถ่ายในโหมดของกล้องธรรมดาเนี่ยลูกเล่นของเขาอาจจะไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ แต่ถ้ามาในโหมด Portrait เนี่ยบอกเลยว่าปรับแต่งกันได้ไม่จบแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นฟิลเตอร์ต่างๆ และที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆเลยก็คือมีโหมด Beauty ค่ะ ที่สามารถปรับทั้งสีผิวโครงหน้า อยากให้หน้าเรียวหน้ายาวตาโตตาเล็กยังไง สามารถปรับให้หนำใจกันได้เลยค่ะ ในส่วนของวิดีโอนะคะ vivo X200 Series เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความคมชัดได้ที่ 4K 60 เฟรมค่ะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แต่ถ้าเป็นโหมด Portrait Video นะคะ ตัว vivo X200 Pro เนี่ยเขาสามารถถ่ายได้ที่ 4K 30 เฟรมค่ะ แต่ตัวรุ่นน้องนะคะจะถ่ายได้แค่ 1080p 30 เฟรมค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีโปรไฟล์สี Log มาให้ด้วย ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับ content creator ค่ะ ที่ถ่าย Log แล้วนำไปเกลี่ยสีลงโซเชียลมีเดียได้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์ของวิดีโอใน vivo X200 Series เนี่ยจัดเต็มกันมาเลยทีเดียวค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าถ้ามีโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยก็คือจบครบจริง ๆ เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพ เราก็สามารถถ่ายรูปสวยๆวิดีโอสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากเรื่องกล้องนะคะที่เขายังจัดเต็มมาแล้วเนี่ย vivo นะคะยังมี AI เจ๋งๆ มาให้ทุกคนเล่นด้วยค่ะ Circle to Search ก็มีนะคะ แล้วก็จะมี AI Note Assist ค่ะ สามารถสรุปเรื่องราวต่างๆ จัดหน้ากระดาษแล้วก็แปลภาษาได้ค่ะ AI Transcript Assist นะคะ สามารถทำให้เราถอดเสียงพูดได้อย่างทันทีค่ะ vivo Live Call Translation นะคะ เราสามารถแปลภาษาในระหว่างโทรได้แบบ Real Time เลยค่ะ ในส่วนของ AI ลบวัตถุนะคะเขาก็มีมาให้ค่ะ บอกเลยนะคะว่า vivo เนี่ยแถมฟีเจอร์จัดเต็มมากๆเลยค่ะ เรื่องกล้องก็พูดไปแล้วนะคะ AI ก็พูดไปแล้ว ต่อไปเรามาดูสเปคภายในดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
ทั้ง 2 รุ่นใช้ชิปเซตตัวเดียวกันเลยก็คือ Dimensity 9400 ค่ะ ชิปประมวลผลตัวแรงคะแนนแตะๆ 3 ล้านเลยทีเดียว พร้อมกับชิปประมวลผลภาพ vivo V3 Plus ในรุ่น Pro ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 6 นาโนเมตรค่ะ ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้น 30%เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายภาพเวลากลางคืนและภาพ Portrait ค่ะ
แรมกับ ROM ค่ะ ตัว X200 จะอยู่ที่ 12 จิกค่ะ ความจุทั้งหมดอยู่ที่ 256 ค่ะ ตัว vivo X200 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 16 จิกค่ะ ความจุทั้งหมดอยู่ที่ 512 จิกค่ะ
มาพร้อมกับมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่น IP68 และ IP69 ค่ะ มากับระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ครอบทับด้วย FunTouch OS 15 ค่ะ
ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ความจุจะต่างกันค่ะ ตัว X200 เนี่ยจะอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมค่ะ การชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์ค่ะ ส่วนตัว X200 Pro นะคะจะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมค่ะ ชาร์จไวแบบมีสายคือ 90 วัตต์ แบบไร้สายคือ 30 วัตต์ค่ะ มาในถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 7 ค่ะ Bluetooth จะเป็น 5.4 รองรับ 5G ทั้ง 2 ตัวเลย แต่แตกต่างกันตรงที่ USB-C นะคะ ตัว X200 เนี่ยจะใช้ USB-C 2.0 ส่วนตัว X200 Pro เนี่ยจะใช้ USB-C 3.2 ค่ะ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะคะ จากที่ไอตาเนี่ยได้ลองใช้ทั้ง 2 รุ่นนี้แล้วนะคะ บอกเลยเนาะเขาเป็นถึงเรือธงค่ะ การเล่นการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่มีสะดุด แล้วก็สามารถเปิดอะไรแอปพร้อมกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมนะคะ หลายๆ คนอาจจะเป็นห่วงว่าเล่นเกมได้ดีหรือเปล่า ตัวเครื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยร้อนไหม จากที่ไอตาได้ลองเล่นเกมหลายๆแนวแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะปรับเอฟเฟกต์ภาพสูงขนาดไหนก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลแน่นอนค่ะ แล้วพอถามว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยตัวเครื่องมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นไหมก็ต้องตอบได้เลยค่ะว่าสูงขึ้นอยู่แล้วแน่นอนตามการใช้งานค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าร้อนแบบไม่กล้าเล่นโทรศัพท์มือถือต่อนะคะสำหรับไอตานะคะไอตาคิดว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำงานดีทำงานเร็วแค่ไหนอุณหภูมิก็สูงขึ้นไปตามนั้นค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ โดยรวมนะคะ 2 ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ส่วนในเรื่องราคาและโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เดี๋ยวไอตาจะแปะไว้ตรงข้างล่าง description นะคะ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดในตัว X200 Series เนี่ยก็คือคงหนีไม่พ้นการถ่ายรูปค่ะทุกคนค่ะ จากที่ทุกคนนะคะได้เห็นตัวอย่างรูปภาพหรือวิดีโอที่ไอตาถ่ายมาแล้วเนี่ยบอกเลยทุกคนค่ะมันสวยมากเหมือนมีช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายให้เราเลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ชอบเลยก็คือในโหมดกล้องเขาเนี่ยมีลูกเล่นให้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait โหมด Super Landscape นะคะบอกเลยถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนนะคะอยากให้ไอตารีวิวอะไรอีกสามารถพิมพ์คุยกันที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไอตาแล้วก็ทีมงาน MX ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย